สงครามชีวิตของคุณยิ่งลักษณ์นอกเหนือจากเรื่องจำนำข้าวนะก่อนหน้านี้ก็มีซุ้มเสียงว่าคุณยิ่งลักษณ์ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองก็ไปลงประชามติไม่ได้นะแต่หลังจากที่กกตคสชยืนยันแล้วนะว่าคุณยิ่งลักษณ์นั้นเจ็ดสิงหาคมนี้ได้ไปลงประชามติแน่นอนนะวันนี้คุณยิ่งลักษณ์ก็เลยโพสต์ Facebook เลยนะบอกว่า
ครับ
เธอไปลงประชามติแน่นอนด้วยนะครับผมโดยบอกว่าดิฉันยังเหลือสิทธิ์ที่จะไปออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ดิฉันจะไปรักษาสิทธิ์ในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้อย่างแน่นอนค่ะแล้วก็พูดถึงเรื่องของรัฐธรรมนูญด้วยนะจากการติดตามยกร่างและสาระของรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาโดยตลอดดิฉันเห็นว่าร่างรัฐธรรมนูญมิได้เป็นไปตามแนวทางนะเพื่อพี่น้องประชาชนต่างๆเนี่ยดิฉันจึงไม่เห็นชอบกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้และไม่เห็นชอบกับคำถามพ่วงค่ะ นะฮะ
ชัดเจนแต่ว่าไม่ไม่ไม่ยืดเยื้อยาวยานอะไรฮะอ่านง่ายดีแล้วก็
คือหลักหลักการจริง ๆ ของคุณคุณยิ่งลักษณ์คืออะไร คือบอกว่า อ่าประชาธิปไตยมันต้องเป็นการยอมรับอำนาจการตัดสินใจของประชาชนให้สิทธิเสรีภาพใช่ไหมครับและสิ่งที่ประชาชนพึงจะได้รับรวมถึงการกำหนดถ่วงดุลอำนาจนะครับ
การถ่วงดุลระหว่างอำนาจต่างๆ
แล้วก็ต้องแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนได้นะครับ
อืมนะฮะ
อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณยิ่งลักษณ์เคยโพสต์
นะครับ
Facebook เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะได้ลงประชามติหรือไม่เคยโพสต์ Facebook แล้วนะว่าการลงประชามติครั้งนี้เนี่ยคะแนนรับหรือไม่รับมีคะแนนมากกว่ากันเป็นการวัดนะโดยไม่ได้คิดจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ว่ามีออกเสียงเท่าไหร่ดังนั้นคุณยิ่งลักษณ์ก็เลยเคยโพสต์
ครับ
Facebook ก่อนหน้านี้ว่า
โพสต์ให้ออกมาใช้สิทธิ์
ขอให้ออกมาใช้สิทธิ์ให้มากที่สุดเพราะมีความจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อมาร่วมกันกำหนดอนาคตของประเทศ
ครับ อา
ขณะเดียวกันอีกคนหนึ่งหลายคนถามว่าเอ๊ะคุณทักษิณชินวัตรคิดอย่างไรต่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้คุณทักษิณก็ไม่ได้โพสต์
ครับ ฮะ ครับ
Facebook เองคราวนี้มาทางนี้ฮะคุณโอ๊คพานทองแท้
อืม
ครับ
ครับ
ชินวัตรบุตรชาย
เดี๋ยวผมอ่านแล้วกันฮะมีหลายมีหลายข้อคือแบ่งออกเป็นทั้งหมดหกข้อในที่คุณพานทองแท้โพสต์เนี่ยนะฮะบอกว่าหน้าที่หลักของรัฐธรรมนูญแบบอารยะคือการส่งเสริมชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นและจะต้องมีข้อกำหนดเป็นหลักประกันว่าผู้แทนของปวงชนชาวไทยจะต้องเป็นตัวแทนของประชาชนอย่างแท้จริงนะฮะวงเล็บแล้วสวลากตั้งสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยตั้งมาเพื่ออะไร
ได้ฮะ ครับ อืม อืม
ข้อที่สองรัฐธรรมนูญคือหลักประกันว่าการตัดสินใจต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อตอบสนองต่อพลวัตการเปลี่ยนแปลงของสังคมและการตัดสินใจนั้นๆจะต้องเกิดขึ้นจากฉันทามติของประชาชน
ครับ อันนี้น่าจะมาทั้งสองส่วนเลยนะทั้งตัวการร่างแล้วก็การอ่าแผนยุทธศาสตร์
ข้อ ฮะ เนื้อเนื้อหาด้วย
ยี่สิบ ปี
ครับแล้วก็สามรัฐธรรมนูญที่ถูกร่างขึ้นอย่างชาญฉลาดควรสร้างหลักประกันว่าการเมืองจะกำกับดูแลเฉพาะทางด้านนโยบายโดยส่งเสริมให้สถาบันราชการมีเสถียรภาพและสามารถทำหน้าที่เป็นกลไกหลักของการปกครองบ้านเมืองภายใต้ธรรมาภิบาลได้อันนี้ก็วิเคราะห์ถึงเรื่องรัฐราชการเนี่ยนะฮะ
อืม
ครับ
ครับผม
ข้อที่สี่รัฐธรรมนูญที่ดีควรเป็นไปตามหลักนิติธรรมโดยต้องถูกเขียนขึ้นจากการตระหนักถึงคุณค่าของหลักนิติธรรม
ครับ
เพื่อเป็นหลักประกันถึงกระบวนการยุติธรรมที่เชื่อถือได้ข้อที่ห้ารัฐธรรมนูญที่ดีต้องเป็นไปตามหลักการของเสรีภาพทางความคิดเพื่อเป็นหลักประกัน
ครับ ครับ
ของการสร้างทางเลือก
อืม
ในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารและองค์ความรู้ที่ดี ข้อที่หกที่สำคัญที่สุดคือรัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดประเทศควรที่จะยกร่างโดยตัวแทนของประชาชนไม่ใช่แต่งตั้งคนกลุ่มหนึ่งขึ้นมา ร่างกฎหมายแม่บท แล้วค่อยไปเลือกตัวแทนประชาชนมาออกกฎหมายลูก
อืม
นะฮะก็ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่คุณทักษิณที่คุณบันแท้โพสต์คือว่าคุณทักษิณเขาก็ไม่รับร่างเพราะเหตุผลนี้
นะฮะแล้วก็บอกว่าคุณพ่อก็คือคุณทักษิณเนี่ยอธิบายว่าสังคมสมัยใหม่การรักษาความเป็นส่วนตัวในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตทางเศรษฐกิจและสังคมเป็นรากฐานสร้างความเจริญรุ่งเรืองของเศรษฐกิจนั้นๆกฎหมายที่เกี่ยวกับสิทธิส่วนบุคคลเป็นสิ่งสำคัญและขาดไม่ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายฮะไม่มีประเทศใดในโลกที่จะเห็นแสงแห่งอนาคตที่ชัดเจนได้หากขาดซึ่งรัฐธรรมนูญที่เกื้อหนุนให้ประชาชนมีความหวังในชีวิต
อืมนี่พูดถึงอนาคตที่ไม่ชัดเจนอันนี้เขาบอกว่าถ้าไม่มีแสงนี่คือไม่มีอนาคตเลย
แต่มีต่ออีกนะครับว่าขาและขาดซึ่งรัฐธรรมนูญที่ส่งเสริมศักยภาพในการสร้างความเป็นไปได้ใหม่ในสังคมและระบบเศรษฐกิจแบบใหม่ที่สอดคล้องกับอารยประเทศทั่วโลกก็คือส่วนที่เป็นอะไรที่เพิ่มเข้ามาของคุณทักษิณนอกเหนือจากที่เรารู้ๆกันในทางการเมืองนี่คือ
ใช่
อืม
พยายามชี้ไปให้ให้เห็นเรื่องเศรษฐกิจด้วย
คือไม่ธรรมดาฮะ
และที่ผ่านมาคุณทักษิณแม้ว่าจะไม่ได้แสดงความเห็นเรื่องรัฐธรรมนูญโดยตรงอย่างเช่นผ่านคุณพานทองแท้แต่ก็มีการทำคลิป
ไม่ธรรมดา ตัวนี้
อืม
อธิบายเรื่องเศรษฐกิจไปพูดเรื่องน้ำมันไปดูงานตรงนู้นตรงนี้ซึ่งก็แน่นอนว่าทำคลิปมาแต่ละครั้งเนี่ยเหมาะอย่ามองแค่ผิวเผินมันมีนัยยะทางการเมือง
ครับ
คือก็คือว่ามีพลวัตทางเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปในแบบที่เมืองไทยต้องตามไม่ทัน
ซ่อนอยู่อยู่แล้ว นะฮะ อ่ะ
ครับแล้วก็เป็นส่งเสริมศักยภาพในการสร้างความเป็นไปได้ใหม่ในสังคมและระบบเศรษฐกิจแบบใหม่
อืม
อืม
คือไม่ใช่คิดแผนยุทธศาสตร์ยี่สิบปีอยู่ยาวแล้ว
โอ้
เปล่าคือ
ก็คงที่มันไว้
มันไกลมาก
นะฮะ
คุณดู
คือไม่
เขาเรียกอะไรวิสัยทัศน์ของคุณทักษิณกับเห็บสยามเมื่อกี้
ร่าง
ไม่แต่ว่าคือรู้ว่า
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
คือ
คนที่ดูรายการนี้อยู่เนี่ยก็นั่งบอกว่าดูพวกนี้สี่คนนั่งเชียร์คุณทักษิณคือมันไม่ใช่แล้วฮะแต่ว่า option อย่างอื่นที่คุณยื่นมาเนี่ยมันไม่ได้เรื่องไง
อืม
ครับ
มันสิ่งที่คุณทักษิณเสนอเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่ดูเหมือนว่าดีมากทั้งๆที่มันเป็น ค่อนข้างพื้นฐานเลยนะ
ครับ
แต่บางคนเขาก็แค่ชื่อทักษิณก็ไม่เอาแล้ว
ใช่
คือคือ
บางคนก็ให้
แต่ว่า
ใครใครที่ไม่ชอบคุณทักษิณนะลองไม่ต้องมองหน้าไม่ต้องคิดถึงภาพคุณทักษิณแล้วพิจารณาเนื้อหาจริงๆอ่า
แล้วเปลี่ยนชื่อคนอื่น อ่ะเปลี่ยนชื่อคนอื่นเป็นคนพูดก็ได้ว่าท่านเห็นอย่างไร เรารู้อยู่แล้วว่าพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้เสียงกระจัดกระจายไปหมดนะฮะบางส่วนก็อยู่กับคุณอภิสิทธิ์บอกว่ารับเออไม่รับร่างรัฐธรรมนูญบางส่วนก็สับสนมึนงงอย่างคุณรังสิมารอดรัศมีวันนี้ไปดูคุณสุเทพเทือกสุบรรณฮะต้องไปดูความเคลื่อนไหวของคุณสุเทพอ่ะผมยังไม่พูดอะไรมากเราไปฟังเสียงของคุณสุเทพเทือกสุบรรณจาก Facebook Live ในวันนี้ครับ
วันนี้ ผมมากราบเรียนเชิญชวน พี่น้องมวลมหาประชาชนทั้งหลาย ช่วยกันเป่านกหวีด ส่งสัญญาณ เรียนไปถึง พี่น้องเรา ผู้ร่วมอุดมการณ์ รักชาติรักแผ่นดิน ทั่วทุกภาค ในประเทศไทย ให้พร้อมเพรียงกัน ไปลงประชามติในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้ ให้สัญญาณ จากเสียงนกหวีดของพวกเรา เป็นการปลุกระดม ประชาชนทั้งประเทศ ให้ไปทำหน้าที่เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินครั้งสำคัญผมเชื่อเหลือเกินครับว่าประชาชนส่วนใหญ่ของแผ่นดินนี้ ชี้ทางถูกให้ประเทศได้เสมอ เพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชน จะไปลงประชามติรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญ ผมเคารพ ผมเคารพจริงๆขออย่างเดียวครับ ช่วยกันไป ลงประชามติ แสดงออกให้ชัดเจนครับ ว่าประชาชนส่วนใหญ่ ในแผ่นดินนี้ ต้องการเห็นประเทศไทยเดินหน้าไปอย่างไร
ครับ
อ่ะแฟร์นี่
ก็ ดีนะ
ดี
ดีกว่าลิงอีก
ครับ
ครับ
ครั้งนี้คุณสุเทพไม่ได้พูด
เพราะว่า
บอกว่ารับหรืออะไร
ว่าหนุมาน
โอ้อาจารย์พิษ
นะอ่ะ
หนุมานพูดไม่ได้ไง
ฮะ
อ่า
คุณสุเทพยังพูดรณรงค์ได้ดีกว่า
ไม่แต่มันตลกไงตอน
ไปใช้พรีเซนเตอร์เป็นหนุมานเปล่า
คือตอนนั้นเนี่ยเป่านกหวีดปี๊ดปิดคูหาหมดเลย
เออ
เออ
คราวนี้ให้ทุกคนไปด้วยจิตวิญญาณ แต่ถามจริงๆ ถ้า คราวนี้ไม่ผ่านเนี่ย
อืม
คนที่ไม่มีที่ยืนที่สุดคือคุณสุเทพป่ะ
มีคำถามนี้เออ
และกปปสไหม
กรรมการร่าง
เพราะประชาธิปัตย์เนี่ยเขาก็มี
อ่า
อ่า
ใช่ไหมกรรมการร่างเขาก็บอกว่าเขาทำหน้าที่เต็มที่
อ่า
อ่า
คือเขามีทางลงกันหมด มีแต่คุณสุเทพเนี่ยจะลงยังไง
แต่คุณสุเทพเขาก็บอกแล้วว่าก็
ใช่ไหมคสชเขาก็บอกเขาก็อยู่ต่อตามโรดแมพคุณสุเทพมีโรดแมพอะไรอ่ะ
อืม พรรคเพื่อไทยไม่รับก็อยู่ที่เดิมอยู่แล้ว
คุณสุเทพเนี่ยจะไปไหน
คือคุณสุเทพเขาอาจจะประเมินแล้วว่าเขาไม่มีอะไรที่จะสูญเสียอีกแล้วคือเขาไม่ได้มี
อ่ะ
ก็เลยเสียต่อไป
ถูกต้องก็ไม่มีอนาคตทางการเมืองที่เหลือเพราะฉะนั้นเขาก็ถือว่าก็ยอมเสียสละให้กับ
เออ
ให้กับรัฐธรรมนูญคสชเนี่ยแหละก็คือบอกว่าร่างมันดีแต่ว่าเขาก็ไม่ชี้นำในแบบที่อาจจะถูกดำเนินคดีตามพรบประชามติได้นะ
อืม ไม่ไม่คุณสุเทพเขาพูดรับมาทุกวันอยู่แล้วคุณปลื้ม
อ๋อเขาเขาชี้นำมาหลายรอบแล้วใช่ไหม
นะฮะ
แล้วแต่วันนี้คนที่ไม่ชอบคุณสุเทพก็ฟังได้ไง
ครับแต่วันนี้เขาไม่ได้
อืม
ใช่ไหม
บอกว่ารับหรือไม่รับ
วันนี้ไม่ได้พูดแต่ก็คือเป็นการถ้าถามผมผมมองว่า
อ่า แต่คุณจะเอาอะไรกับคุณสุเทพอ่ะ
หรือแต่ว่าหรือว่าแบบคุณชูวัฒน์พูดพรุ่งนี้ประกาศ
ไม่
พรุ่งนี้อาจจะประกาศไม่รับก็ได้
มาว่าพี่น้องครับไม่รับแล้ว
แต่ว่าอย่างที่อาจารย์พิษคุณปื้มพูดมาสักครู่เนี่ยคือมีสื่อวิเคราะห์บอกว่าตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์กำลังปล่อยคุณสุเทพเหมือนและที่พี่ชูวัฒน์เคยบอกแล้วปล่อยให้ยืนอยู่เดียวดายทิ้งไว้กลางทางหรือเปล่าในขณะที่ประชาธิปัตย์
โปเตโต้เลยนะ
นะฮะก็ต่างไปรวมตัวกันไปอยู่พวก
<laughs>
เพราะ
เดียวกันก็คือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
เพราะประชาธิปัตย์เขาก็ต้องมีหลักการของเขา
อันนี้คือช่างมันใช่ไหมโปเตโต้นี่คือช่างมันใช่ไหม
เออ ปล่อยคุณสุเทพทิ้งไว้กลางทางตรงนั้นแหละ แล้วก็ทำถูกแล้วนะแม้ไม่อยากร้องเพลงเลยนะเพลงมันใช่เลยฮะ
อ่า มีบทมีบทความหนึ่งแนะนำให้ไปลองอ่านดูในเว็บไซต์ประชาไทยดึงมาจาก
เออ
ครับ
โพสต์ของคุณปานเทพ
ครับ
พัวพงพันธ์
อ่าเมื่อวานเราคุยกันไป
อ่าเมื่อวานนี้
พันธมิตรใช่ไหมซึ่งเกี่ยวกับ
อ่าการวิเคราะห์ที่ซับซ้อนมากของคุณปานเทพ
แต่ว่ามันมันก็คือขั้วนู้นขั้วนี้จับกันในอนาคตเนี่ยก็คือขั้วของคุณสุเทพนั้นไม่ไม่เข้าร่วมรัฐบาลอะไรเลยไม่มี
อ่า
ใช่แต่คุณปานเทพเชื่อว่าอยากจะ
พรรคการเมือง
ฮะ
เซอร์ไพรส์ขนาดที่ว่าประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยจับมือกันตั้งรัฐบาล
อืม โอ้โห
เออผมคิดว่าประเด็นของคุณปานเทพเนี่ย
เพื่อ
น่าสนใจนะฮะหลายเรื่องและเป็นบทวิเคราะห์ที่ผมคิดว่าก็น่าอ่านน่าตามอ่านจริงๆ
อืมครับ ครับ อ่า